สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิ๊กมาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ ประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 นะครับ เราก็มาติดตามภาพแรกกันก่อนนะครับ เป็นภาพแผนที่อากาศนะครับ ตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศไทยของเรานะครับ ก็เริ่มมีกำลังที่แรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ ภาคเหนือของเรานะครับ มีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละ 60 ของพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีลักษณะฝนตกหนักบางแห่งไว้โตยนะครับ แล้วก็ในระยะนี้เนี่ยหย่อมความกดอากาศต่ำก็จะเริ่มพัฒนาตัวขึ้นโตยนะครับ ฝนก็ยังมีต่อเนื่องได้อยู่นะครับผม ในส่วนของรายละเอียดภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับ มีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ ก็อาจจะมีลักษณะของฝนตกหนักบางแห่งได้นะครับ ส่วนมากก็อยู่ทางซีกตะวันตกนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปางนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนต่ำสุดวันพุธเนี่ยก็จะอยู่ที่ 23 นะครับถึง 24 องศาเซลเซียสครับ ภาคเหนือตอนล่างในวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ ก็อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้นะครับ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัด ตาก กำแพงเพชรนะครับ สุโขทัย พิษณุโลก และก็เพชรบูรณ์นะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับอยู่ที่ 33-34 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนต่ำสุดวันพุธเนี่ยก็อยู่ที่ 24-25 นะครับ ในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ที่จะเคลื่อนเข้ามาในส่วนของภาคเหนือของเราเนี่ยก็จะเริ่มมีผลกระทบนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20นะครับถึง 23 พฤษภาคมของเรานะครับ ก็จะทำให้ตอนหย่อมนี้ใกล้เข้ามานะครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยก็จะมีกำลังที่แรงขึ้นนะครับทำให้ภาคเหนือของเรานะครับ มีฝนตกหนักรวมถึงฝนตกหนักมากบางแห่งได้นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศไว้อย่างใกล้ชิดไว้โตยนะครับผมแล้วก็ระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไว้โตยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนก็จะตกสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ หากมีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับ ก็โทรเข้ามาได้นะครับ 053277919 ก็โทรมาสอบถามพยากรณ์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงแต่ครับ สวัสดี
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน